บุสึฟอร์เมนของเขาดี
ครับ
สบู่นี้อาบสะอาดน่าหลงไหล
อืม
อาบเสร็จแล้วดู E-League สบายใจ
ครับผม
กดให้ไว E-League Thailand นี่เป็นไง
กดไปตามเลย
มาม่าโจ๊กครับรสหมูสับ
เข้าไม่ทัน
เชิญสดับรับชิมณบัดนี้
สดับต้องเอาไว้ชมเนี่ย
รับชิมไปก่อน
รับชิม
มันคล้องจองกัน
ในขณะนี้
ในขณะนี้
เออ
เออ
หนึ่งช้อนตักกำลังพอดี
อ่า ขออีกทีต้มยำกุ้งอร่อยเอ่ยนี่
อันนี้คือมันหมายถึงว่าแม็กเขาแข่งเป็น request ทีมงานขออีกขออีกหนึ่งครับเออขออีกถ้วยเออ
อันนี้ไม่ได้กินคอนเทนต์นะฮะ
ไม่ได้กินคอนเทนต์กินจริง
อันนี้หิวนะฮะเออ
เอ อ คุณสุริยา
ว่า
เขาบอกว่า
ครับ
มาม่าโจ๊ก ชิมทีลำพึงหา
เฮ้ย
จนถามหามาม่าโจ๊กอยู่ที่ไหน
ครับ
แม้นจะอยู่แสนใกล้รือลือด้วยนะต้องลือด้วยนะ
หรือ
รือแสนไกล
อ่า
ข้าจะไปตามหาบัดนั้นเอ่ยเฮ้ย่
นี หาไม่ยากแค่เข้าร้านสะดวกซื้อ
อะไรดี อันนี้โยนเลยนะหาไม่ยากแค่เข้าร้านสะดวกซื้อ
<laughs> เออ เออ
บอกป้าตือขอหนึ่งลังจะได้ไหม
เออ เข้าไปแล้วเติมน้ำร้อนให้อุ่นใจ
ยกลังใหม่เอามาเสิร์ฟ เปิบ โอเค
<laughs> สุดยอดเออ